สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ วันนี้ย่าหนิงก็จะไปงานขาวดำของญาติอีกนะคะ วันก่อนครั้งก่อนนั้นคือวันที่ 16 สิงหานะคะ ก็ญาติผู้ชายนะคะ น้องของชายของแม่นะคะ ได้เสียชีวิตในการ มะเร็งตับนะคะ แล้ววันนี้นะคะ วันนี้ก็วันที่ 28 วัน 28 สิงหานะคะ ก็ภรรยาเสียตามสามีไปนะคะ ภรรยาก็เป็นโรคเบาหวานนะคะ ก็ เสียชีวิตตามสามีไปติดติดกันเลยนะคะ ย่าหนิงก็เลยจะได้ไป งานขาวดำของ น้าสะใภ้อีกนะคะ โอ้โหนะคะ ช่างเจอแต่งานขาวดำเหลือเกินค่ะ ญาติญาติเราก็ อ่ะนะคะ เอาอะไร กรรมเวรใคร กรรมเวรมันเนาะ ไปแล้วก็สบายนะคะ ไม่ได้ว่าอะไรหรอกเนาะ ค่ะ คือทำบุญมาแค่นั้นใช่ไหมคะ ทำบุญมาแค่นั้นค่ะ ก็ต้อง ถึงคราวที่จะไป ถึงวิถีชีวิตที่จะไปก็ต้องไปใช่ไหมคะ เพราะว่า เนาะ มัน เป็นวิถีชีวิตของคนนะคะ คนเรานะคะ เกิดมาเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดานะคะ ก็ต้อง ถึงเวลาไปก็ต้องจากไป ทิ้งให้ทางนี้ก็คือยังมีลูกชายอยู่หนึ่งคน แล้วก็หลานตัวเล็กๆอีกสองคนนะคะ ลูกชายก็เมียทิ้ง เหลือเลี้ยงลูกสองคนอยู่กับพ่อแม่ ทีนี้พ่อแม่จากไปแล้วก็เหลือแต่เขากับลูกชายสองคน ตัวเล็กๆที่บวชจูงในวันนั้นนะคะ ค่ะ คือหลานชายของแกนะคะ แต่ทำยังไงได้เนาะค่ะ ก็ ชะตาชีวิตของคน ก็มาแบบนั้นแล้ว ก็ต้องอยู่ไปแบบนั้นนะคะ อ้าว ทีนี้ก็เขาก็จะเลี้ยงลูกคนเดียว แต่ยังดี ยังมี ยาง พ่อแม่ปลูกยางไว้ให้ ก็เหลือ 400 ต้น ก็คงจะกรีดยางเลี้ยงลูกตัวเล็กๆนั่นแหละ ค่ะ ก็พ่อแม่ก็เป็นโรคนะคะ พ่อเป็นโรคมะเร็ง แม่เป็นโรคเบาหวาน ค่ะ ก็ พ่อก็จากไป วันที่ 16 สิงหา แม่ก็ จากไปวันนี้วันที่ 28 สิงหา ค่ะ เหมือนตามๆกันไปติดๆเลยเนาะ เอาแสดงความเสียใจด้วยกับ หลานนะคะ แต่เราก็เป็น ญาติ อยู่ฝ่ายทางกกตูม เขาอยู่ทางบ้านมะนาว น้องชายของแม่ไปเอาเมียอยู่ที่บ้านมะนาว น้องชายของแม่อยู่บ้านป่าไม้ แล้วก็ไปได้กับคนอยู่ที่บ้านมะนาวนะคะ ค่ะ ก็เลยไปอยู่ที่บ้านมะนาว ไปสร้างรากฐานอยู่ที่บ้านมะนาว ก็เลยเลี้ยงลูกมา ก็มีอยู่กัน เขาก็มีแค่ลูกแค่ชายคนเดียว แล้วก็มีหลานสองคนนะคะ ตอนลูกชายเขาเรียนอยู่ เขาก็ไปได้กับผู้หญิง แล้วก็มีลูกมาให้พ่อแม่เลี้ยงสองคน พ่อแม่ก็ได้เลี้ยงลูกของลูกชาย แล้วต่อมาพ่อแม่ก็เสียแล้ว เขาก็คงเลี้ยงลูกสองคนตัวเล็กๆของเด็กเขานั่นแหละ ย่าหนิงก็เลยแต่งตัว อ้าว ไปงานขาวดำนะคะ อีกเหมือนเดิมนะคะ โอ้โห ขอให้พ้นไปงานนี้ก็ขออย่าให้มีมาอีกเถอะเนาะ นานๆทีเถอะ ไอ้นี่ โอ้โห ติดๆกันเลย เพิ่งหายเหนื่อย เพิ่งหายเหนื่อย ก็มาอีกแล้ว โรคเบาหวานก็อยู่ได้ไม่นานหรอกเนาะ โรคมะเร็งก็อยู่ได้ไม่นาน มันก็เลยไปพร้อมกัน สองผัวเมียก็เลย เมียผัวไปก่อน เมียไปทีหลัง อย่างนี้ก็เห็นหลายคนอยู่เนาะ แล้วก็พอดีฝนตกด้วยวันนี้ งานขาวดำก็คงจะลำบาก บ้านที่ทำจัดงานอะไรนี้ก็คงลำบากไปหมด เพราะเป็นงานขาวดำ แล้วก็เป็นไม่ใช่เมรุด้วย เป็นฟืน ใช้ฟืน ก็ลำบากไปหมด ถ้าฝนตก มันก็ยุ่งยากไปหมดเลยเนาะ ตอนนี้ก็นั่งรอนะคะ นั่งรอ นั่งรอญาติพี่น้องทางบ้านป่าไม้ ก็จะไปกับทางญาติพี่น้องทางบ้านป่าไม้ นั่งรอรถเขาอยู่ นั่งรอไปพร้อมกันนะคะ <coughs> ก็ไม่รู้ว่าจะไปตอนไหนเนาะ ก็รออยู่นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ช่วยดูคลิปให้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปใหม่ค่ะ